มีชื่อของวีรบุรุษมากมายที่โลกจดจำ แต่ยังมีอีกหลายคนที่สร้างคุณูปการยิ่งใหญ่ ทว่ากลับไม่มีแม้แต่ชื่ออยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะเล่าเรื่องของหนึ่งในวีรบุรุษที่ถูกลืม ผู้ที่เปลี่ยนชะตาของผู้คนเป็นหมื่นชีวิต แต่กลับไม่มีรูปปั้น ไม่มีอนุสรณ์ และไม่มีใครรู้ว่าเขาเคยมีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้ ย้อนกลับไปเมื่อหลายร้อยปีก่อน ในยุคที่สงครามกำลังเผาผลาญทวีปเอเชีย กองทัพหนึ่งกำลังประชิดเมืองเล็กๆที่ไม่มีทางสู้ และชาวเมืองเตรียมเผชิญชะตากรรมอันโหดร้าย ชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อของเขาไม่เคยถูกบันทึก เขาเป็นเพียงทหารธรรมดา ไม่ได้เป็นแม่ทัพ ไม่ได้เป็นคนมีบรรดาศักดิ์ แต่เขาเห็นเด็กและผู้หญิงจำนวนมากกำลังจะสูญเสียทุกสิ่ง ในคืนก่อนการโจมตี เขาตัดสินใจทำสิ่งที่เปลี่ยนชะตาเมืองทั้งเมือง เขาปลอมตัวเป็นคนส่งสารของศัตรู ลอบข้ามแนวรบเพียงลำพัง เพื่อส่งข่าวให้เมืองใกล้เคียงมาช่วยได้ทันเวลา การเดินทางคืนนั้นเต็มไปด้วยความอันตราย เขาต้องหลบธนู เครือข่ายลาดตระเวน และความตายที่อาจอยู่หลังเงาไม้มืดทุกต้น รุ่งสางวันถัดมา กองทัพพันธมิตรเดินทางมาถึงเวลาพอดี เมืองเล็กๆ รอดพ้นจากการถูกทำลาย ผู้คนเป็นพันรอดชีวิต แต่ชายหนุ่มคนนั้นกลับถูกสังหารก่อนที่จะได้เล่าเรื่องราวของเขา ไม่มีใครรู้ชื่อ ไม่มีใครรู้ใบหน้า ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร แต่ทุกครั้งที่คนในเมืองเล่าความรอดของบรรพบุรุษ พวกเขามักพูดประโยคเดิมเสมอ ว่าเพราะมีใครบางคน ยอมเดินเดี่ยวท่ามกลางความมืดในคืนนั้น วีรบุรุษไม่จำเป็นต้องมีชื่อจารึก บางครั้ง สิ่งยิ่งใหญ่ที่สุด คือความกล้าหาญที่ไม่มีใครเห็น และนี่คือหนึ่งนาทีของวีรบุรุษที่ถูกลืม ผู้พิทักษ์นิรนาม ที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ ด้วยหัวใจเพียงดวงเดียว